เรามาดูนิดหนึ่งว่าใครจะเป็นตัวเต็งนายกคนใหม่ของญี่ปุ่นถ้าเกิดอิชิบะลาออก ย้อนกลับไปปีที่แล้วนะตอนที่ ซานาเอะ
高木圭君、
ทาคาอิชิ แข่งกับอิชิบะ
高木博久君、高
เนื่องจากหัวหน้าพรรคลาออก
君、
แล้วปรากฏอิชิบะชนะได้เนี่ย
竹村信秀君、立花
วันนี้คนมามองเธอแทนซานาเอะทาคาอิชิ
圭一田所義則君、
เป็นนักการเมืองที่มีความอนุรักษ์นิยมมากกว่าอิชิบะ
田中和弘田中
มีคนบอกนะคะว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่พรรค LDP เสียคะแนน
高木圭
ให้กับ พรรคอนุรักษ์นิยม
高木博久君、
ขวาจัดอย่างพรรคซันเซโตะ ที่ชูนโยบายคนญี่ปุ่นต้องมาก่อนเนื่องจากอิชิบะมีความ
高秀竹村
ไม่อนุรักษ์นิยมพอ
立花
ไม่มีความ
圭一
ดุเดือดเข้มข้น
田所
มากเหมือนกับผู้นำของ
義則君、
LDP คนก่อนๆเช่นชินโซอาเบะเป็นต้น
田中
นะ คือ
田中秀幸
กลางเกินไป ก็เลยทำให้แพ้กับคนที่มีความเข้มข้นมากกว่าเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าถ้าเกิดอิชิบะลาออกคนที่จะถูกจับตามองคนหนึ่งก็คือซานาเอะทาคาอิชิซึ่งมีความ
高木
อนุรักษ์นิยมมากกว่า เธอเป็นสายเหี่ยวด้านการต่างประเทศแนวเดียวกับชินโซอาเบะ ชินโซอาเบะนี่คือ
高木
นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นที่ครองอำนาจยาวนานที่สุดนะขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีสมัยแรกเนี่ย จำไม่ผิดคือ 2006 เสร็จแล้วก็กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งในปี
竹村信秀立花
2012 ยาวถึงปี 2019 ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยญี่ปุ่นเปลี่ยนแปลงเยอะมากคือชินโซอาเบะเป็นคนผลักดัน
義則田中
ให้ญี่ปุ่น
田中
เขาเรียกตื่น
秀幸
แล้วก็หันมาเพิ่มศักยภาพในการป้องกันตัวเองมากขึ้นแล้วก็พยายามผลักดันให้มีการแก้รัฐธรรมนูญมาตรา
高木高木
9 ซึ่งเป็นมาตราที่บัญญัติไว้ว่าห้ามญี่ปุ่นมีกองทัพเป็นของตัวเอง
高取
ญี่ปุ่นเนี่ยรัฐธรรมนูญเนี่ย ฉบับที่ใช้ปัจจุบันเนี่ยถูกร่างตั้งแต่หลังสงครามโลกที่2 ญี่ปุ่นแพ้สงครามใช่ไหมสหรัฐก็เป็นผู้ชนะสงครามก็มาปลด
竹村立花圭一郎義則君
อาวุธญี่ปุ่นแล้วก็ลดความสามารถทางการทหารของญี่ปุ่นและเพื่อไม่ให้ญี่ปุ่นต้องมีความร้ายกาจทางด้านทางการทหารอีกเนี่ยสหรัฐก็เลยร่างรัฐธรรมนูญฉบับสันติให้มาตรา
田中田中高木
9 เขียนไว้เลยบอกว่าญี่ปุ่นห้ามมีกองทัพเป็นของตัวเอง
圭高木博久
เพิ่งมาคลายกฎในช่วงสงครามเกาหลีนะเพราะสหรัฐรู้สึกว่าภัยคุกคามมันยังมีอยู่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวญี่ปุ่นมีกองกำลังป้องกันตัวเองได้แล้วกันแต่เขาไม่เรียกกองทัพเพราะฉะนั้นในยุคชินโซอาเบะซึ่งเป็นยุคที่ชินโซอาเบะเนี่ยมองว่าภัยคุกคามญี่ปุ่นยังมีอยู่จากทั้งเกาหลีเหนือทั้งจีนทั้งรัสเซียเพราะฉะนั้นญี่ปุ่นควรจะมีการแก้มาตรา 9 เพื่อเปิดทางให้มีกองทัพได้ แล้วก็ไปไม่ถึงไหนคนไม่เอาด้วยนะ แต่ว่าชินโซอาเบะเนี่ยก็ถูกจดจำในฐานะคนที่พยายามผลักดัน ให้ญี่ปุ่นเข้มแข็งทางการทหารขึ้นหรือเรียกว่าสายเหี่ยวทางด้านต่างประเทศ แล้วคนเนี้ยซานาเอะทาคาอิชิเนี่ยมีความคล้ายคลึงกับชินโซอาเบะ เธอเป็นคนหนุนการแก้รัฐธรรมนูญมาตรา 9 เพื่อเปิดทางให้ญี่ปุ่นมีกองทัพ และหนุนเรื่องการ เดินทางไปสักการะศาลเจ้ายาสุกุนิซึ่งศาลเจ้านี้เป็นศาลเจ้าที่ controversial มาก คือจะมีประเด็นดราม่าถกเถียงกันโดยตลอดเพราะว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของลัทธิทหารญี่ปุ่นในอดีต เนื่องจากมีป้ายสถิตวิญญาณของเหล่าทหารญี่ปุ่นโดยเฉพาะจากสงครามโลกครั้งที่2เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีข้อถกเถียงเยอะว่าผู้นำญี่ปุ่นเนี่ยควรจะไปหรือเปล่าเพราะว่ามันเหมาะหรือเปล่านะเพราะว่าสงครามโลกที่2เนี่ยมันก็เป็นความอับอายของญี่ปุ่นนะ อีกเรื่องหนึ่งที่เป็น สิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความเป็นสายเหี่ยวของ ตัวเต็ง หัวหน้าพรรคคนใหม่ ซานาเอะ ทาคาอิชิคือการต่อต้าน ไม่ให้ผู้หญิง ใช้ชื่อสกุลเดิมหลังแต่งงาน โดยบอกว่ามันทำลายประเพณี
高木
นะ
英
แล้วก็มีการพูดว่า
高木
สื่อมวลชนเนี่ย
博久君。
ที่มีอคติทางการเมืองต้องถูกถอนใบอนุญาตนะอันนี้คือความอนุรักษ์นิยม
竹村信秀
สุดๆของนักการเมืองหญิงคนนี้
立花英
โพลจากหนังสือพิมพ์โยมิอุริชี้นะคะว่าตอนนี้ถ้าจะเอาจริงๆคนอยากให้เธอเป็นหัวหน้าพรรค
義
LDP ถ้าเกิดอิชิบะลาออกนะ โดยตอนนี้คะแนนนิยมของเธออยู่ที่ 26% อีกคนหนึ่งที่มีชื่อขึ้นมาก็คือชินจิโร่ โคอิซุมิรัฐมนตรีเกษตรและคนนี้เป็นลูกชายของอดีตนายกรัฐมนตรีจุนอิจิโร่โคอิซุมิคนนี้อายุ 44 ปีนะฮะ เป็นสายปฏิรูปมีคะแนนนิยมในพรรค 22% แต่ว่าไม่มีใครรู้ว่าแนวคิดทิศทางด้านต่างประเทศและด้านการทหารเป็นอย่างไร แต่เขาเคยบอกว่าอยากจะแก้ปัญหากับเกาหลีเหนือผ่านการเจรจาและการทูตก็ไม่ใช่สายเหี่ยวนะฮะ เพราะฉะนั้นน่าสนใจว่าถ้าเกิดนายกอิชิบะลาออกจริงเนี่ย พรรค LDP ของญี่ปุ่นจะเลือกใครมาเป็นผู้นำคนใหม่ซึ่งจะขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีเพื่อต่อสู้กับกระแสพรรคการเมืองขวาจัดที่พังงาดขึ้นมานะแล้วก็สามารถเอาชนะกวาดคะแนนไปเยอะนะถึง 14 ที่นั่งในการเลือกตั้งเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา คือประเด็นที่คนบางคนเรียกร้องให้นายกอิชิบะลาออกมันไม่ใช่เรื่องที่เขามองว่านายกไปอ่อนข้อให้กับสหรัฐอย่างเดียวแต่ว่ามันมีประเด็นก่อนหน้านั้นเพราะว่าในการเลือกตั้งวันอาทิตย์ที่ผ่านมาการเลือกตั้งสวครึ่งสภาเนี่ยปรากฏว่าพรรค LDP ซึ่งเป็นพรรครัฐบาล แล้วก็พรรคร่วมเนี่ยเสียที่นั่ง ในสภาให้กับพรรคเกิดใหม่ แล้วทำให้ขณะนี้ พรรคร่วมรัฐบาล ไม่สามารถคุมเสียงข้างมากในสภาสูงหรือวุฒิสภาได้ อันนี้ถือเป็นความพ่ายแพ้ทางการเมือง แล้วก็ปีที่แล้วเนี่ยมีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งพรรค LDP ก็สูญเสีย ที่นั่งส่วนใหญ่ให้กับพรรคฝ่ายค้านแปลว่าอะไรแปลว่ารัฐบาลไม่สามารถที่จะคุมเสียงข้างมากทั้งสองสภาได้แปลว่าอะไรแปลว่าถ้ารัฐบาลจะออกกฎหมายผลักดันอะไรที่เป็นนโยบายสำคัญสำคัญคงทำไม่สำเร็จ แล้วจะมีประโยชน์อะไรที่นายกรัฐมนตรีจะอยู่ต่อ นะ คือตอนที่ผลการเลือกตั้งออกมาวันจันทร์เนี่ยเลือกตั้งวันอาทิตย์วันจันทร์เนี่ยนายกอิชิบะออกมาประกาศยอมรับความพ่ายแพ้แต่บอกว่าตัวเองจะยังไม่ลาออกเพราะว่ามีภารกิจที่สำคัญก็คือการคุยเรื่องภาษีกับทางสหรัฐอยู่ถ้าออกเนี่ยมันก็จะเกิดความชะงักชะงันแล้วก็วันที่1สิงหาคมก็จะเป็นเส้นตายเพราะฉะนั้นขออยู่ทำงานต่อ มันก็เลยเป็นที่มาของการเรียกร้องให้นายกอิชิบะลาออกเพราะว่าดีลเรียบร้อยแล้วอยู่ทำไมนะนี่คนก็ถามกัน วันนี้ก็เลยมีประเด็นข่าวเรื่องนี้ออกมานะคะสื่อญี่ปุ่นหลายสำนักรายงานว่านายกอิชิบะอาจจะประกาศลาออกจากตำแหน่งภายในสิ้นเดือนหน้า เราอ้างอิงหนังสือพิมพ์โยมิอุริที่ระบุนะคะว่าอิชิบะบอกกับบรรดาผู้ช่วยเมื่อเย็นวานนี้ว่าเขาจะรับผิดชอบเรื่องผลงานการเลือกตั้งที่ย่ำแย่ของพรรค หลังบรรลุดีลการค้ากับสหรัฐ อย่างไรก็ตาม วันนี้ตอนแถลงข่าวเรื่องดีลการค้าเนี่ย นักข่าวก็ถามว่าตกลงเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าที่ มีการพูดว่าคุณจะลาออก ปลายเดือน สิ้นเดือนหน้านายกอิชิบะตอบนักข่าวบอกว่า ยังไม่ออก ยังออกไม่ได้จนกว่าจะได้ตรวจสอบผลลัพธ์ของข้อตกลงอย่างละเอียด คือที่คุยไปเนี่ยมันเป็นแค่กรอบหลักการ แล้วถ้าทิ้งไปเนี่ย มันยังไม่สะเด็ดน้ำเนี่ย มันจะรับผิดชอบยังไงพูดอย่างนี้บอกว่า I can't say พูดไม่ได้ว่าจะลาออกเมื่อไหร่ until I scrutinize the outcome of agreement จนกว่าจะได้ดูรายละเอียดของข้อตกลงอย่างละเอียดก่อน ก็ไม่ได้ปิดทางการลาออกนะแล้วก็คิดว่าถ้าเกิดดีล เรียบร้อยแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยก็คาดว่านายกอิชิบะก็คงจะลาออกจากตำแหน่ง คือไม่ช้าก็เร็วก็ต้องลาออกเพราะว่าคุมเสียงข้างมากในสภาไม่ได้ ก็เป็นรัฐบาลที่ อยู่ไปก็ ผลักดันอะไรไม่สำเร็จยังไงก็ต้องลาออกหรือไม่ก็ ยุบสภาเลือกตั้งใหม่นะฮะ ขึ้นอยู่กับว่าจะออกเมื่อไหร่เท่านั้นเองซึ่งนายกอิชิบะก็บอกว่าเดี๋ยวเรื่องนี้เรียบร้อยแล้วค่อยคุยกัน